การดำเนินการเปิดสำนักกรรมฐานนี่น่าจะเป็นภาระธุระของพระภิกษุแต่จะเป็นไปได้เรียบร้อยก็ต้องอาศัยญาติโยมวาสกวาสิกาทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนตำบลไหนก็ตามถ้ามีกรรมฐานเกิดขึ้นในบ้านเกิดของท่านขอช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนเพราะการช่วยส่งเสริมสนับสนุนบ้านเกิดนั้นชื่อว่าเป็นการ ทำความดีที่ไม่ลืมบ้านเกิดเป็นคนสำคัญถ้าไม่ลืมบ้านเกิดถือว่าเป็นคนสำคัญทั้งนั้น คนที่ลืมบ้านเกิดแล้วใช้ไม่ได้ทั้งนั้น มาภาพเองเกิดเกาะสมุยไปลำบากเหลือเกินแต่ก็ไปเปิดกรรมฐานที่เกาะสมุยก็เปิดมาแล้วยังอยู่เดี๋ยวนี้ ยังให้สอนอยู่เดี๋ยวนี้ยังเจริญอยู่เดี๋ยวนี้ใครไปเกาะสมุยก็เชิญไปปฏิไปเข้ากรรมฐานที่นั่นก็ได้หรือจะไม่ไปโน่นก็ไปวัดพุทธปัญญามีโอกาสเมื่อไหร่ขอเชิญนะบอกว่า ไปทราบมาจากท่านเชิญชวนที่วัด มหาธาตุเมื่อวันที่6 กรกฎาคมเนี่ย ถ้าท่านไปท่านบอกอ้างอย่างนี้อาตมาจะ ให้ชุดขาวชุดหนึ่ง ให้ชุดขาวชุดเพื่อการปฏิบัติที่นั่นนะ เอาเป็นเรียกว่าเป็นของติดสินบนหน่อย นะ
ครับ
ขอขอบคุณที่โมทนาขอบคุณและโมทนาทุกท่านที่ตั้งอกตั้งใจฟังด้วยดีตลอดเวลาขอแจ้งความไปยังว่าอาจารย์ทองเดี๋ยวนี้จะเป็นชั้นธรรมเรื่องเงินไหม
ครับ
อาจารย์ทองวัดพระธาตุจอมทอง เป็นเกลือกับอาตมาเหมือนกันไปเปิดสมถกรรมฐานให้ท่านที่วัดลำเปิง วัดลำเปิงในเมืองเดี๋ยวนี้ท่านย้ายจากวัดลำเปิงแล้วนะ
พระธาตุศรีจอมทองเจ้าค่ะ
ไป
เจ้าค่ะค่ะนิมนต์ท่านไปสิเจ้าค่ะ
นั่นแหละเป็นเกลือกัน
จ้ะ
แล้วก็วัดอัมพวันนี่ กันเป็นเกลือกันเหมือนกัน
โอ้เจ้าค่ะ
นั่นมาก็สนับสนุนเต็มที่
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเราวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
เจ้าค่ะ
ถ้าบ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัย ไม่รู้อะไรนึกไม่ออกนึกไม่ทัน <laughs> แต่ว่าภาษิตนี้บอกชี้ให้ชัดว่า เราชาววัดกับชาวบ้านนี่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจือจุนซึ่งกันและกันช่วยกันสนับสนุนเพราะว่า จะเป็นไปได้เรียบร้อยสมบูรณ์นั้น ทั้งพระทั้งชาวบ้านต้องอาศัยความสามัคคีกันเป็นที่ตั้ง หวังว่าพวกเราซึ่งมาร่วมการ ปฏิร่วมการจัดงานรำลึกถึงบูรพาจารย์วันนี้ทุกท่านคงจะช่วยกัน สืบสานการปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐานนี้ด้วยตนเองก็ต้องปฏิบัติและช่วยส่งเสริมให้มีการปฏิบัติกว้างขวางยิ่งขึ้นไปชื่อว่าเป็นการช่วยกันสืบพระพุทธศาสนาอาตมาภาพขอขอบคุณและอนุโมทนาทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
สา ธุสาธุสาธุท่านพระครูมงคลภาวนานุสา
ขอดิฉันต่อสัก 2 นาทีนะเจ้าค่ะ
ครับเชิญครับ
ดิฉันลืมพูดไปว่าดิฉันเป็นหนี้บุญคุณท่านเจ้าคุณพิมลธรรมแล้วก็ท่านเจ้าคุณอุดมญาณเจ้าค่ะที่นำพองหนอยุบหนอเข้ามาในประเทศไทยพองหนอยุบหนอเนี่ยเป็นวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่ที่ดีที่สุดเลยปฏิบัติแล้วเนี่ย จะ เห็นทันตาเลยเจ้าค่ะอย่างเช่นว่าคนทำพุทโธแล้วมาเปลี่ยนเป็นพองหนอยุบหนอไม่ได้ไม่จริงดิฉันก็สอนอยู่ที่วัดสิริเสาธงนะคะโดยมากก็จะเป็นพุทโธแล้วดิฉันก็ถามสมัครใจว่าลองเปลี่ยนพองหนอยุบหนอไหมเขาบอกจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนดิฉันก็แนะนำว่าทำพองหนอยุบหนอถ้าเผลอไปพุทโธปุ๊บนะให้กำหนดว่าเผลอหนอเผลอหนอแล้วก็กลับมาพองหนอยุบหนอสักครึ่งวันนะคะก็จะหายถ้าเผลอหายจาก พุทโธไม่เผลอแล้วนะคะมากำหนดพองหนอยุบหนอแล้วก็นั่งหนอถูกหนอให้ได้สติปัฏฐานสี่เนี่ยกายเวทนาจิตธรรมแล้วเนี่ย แล้ววิปัสสนาปัญญาจะเกิดเร็วเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีสมาธิอยู่แล้วค่ะค่ะยันก็จะ เรียนว่าถ้าผู้ใดถ้าใกล้ทาง บางนานะคะดิฉันก็สอนอยู่ที่วัดสิริเสาธง ทางเข้าเอแบกบางนาละค่ะสอนวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมงถึงเรา 4:30 อะค่ะ แล้วก็ถ้าวันเช่นวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาฬหะก็จะมีบวชชีพราหมณ์3 วันดิฉันก็ไปสอนอยู่ที่นั่นแล้วก็วันแม่วันพ่อค่ะก็ไปสอนอยู่ที่นั่นแต่ว่าตอนเดือนกันยาดิฉันก็จะไปปฏิบัติให้กับตัวเองที่จอมทองเนี่ยคือเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณอาจารย์ทองแล้วท่านคุณอาจารย์ทอง <coughs> ก็มีเมตตามากมายเลยเจ้าค่ะ และดิฉันก็ได้แนะนำลูกหลานเหลนเยอะแยะเป็นร้อยๆเลยตอนนี้ค่ะให้ไปปฏิบัติ ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองก็เยอะเลยล่ะค่ะค่ะก็ถ้าผู้ใดมีศรัทธาก็ขอให้เชิญไปนะเชิญคุณด้วย
สาธุครับ
ค่ะค่ะคราวนี้เจ้าค่ะ
ขอบพระคุณคุณพรทิพย์โรจนตราการอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเรียกว่าไม่เพียงแต่เฉพาะปฏิบัติเองนะครับยังได้ชี้แนะบอกทางแก่ผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นในเส้นทางสายวิปัสสนานะครับมาถึงช่วงท้ายแล้วกับการเสวนารำลึกบุรพาจารย์เมล็ดพันธุ์แห่งกิจการวิปัสสนากระผมขออนุญาตสรุปไว้ดังนี้นะครับว่า คือเมล็ดพันธุ์กิจการวิปัสสนา คือครูบาอาจารย์เป็นฐานให้ เป็นบุรพาจารย์ด้านฝึกใจความยิ่งใหญ่ยังมีอยู่จีรัง คือสมเด็จพระพุทธาจารย์ ผจญมารด้วยศีลไม่สิ้นหวัง พระพัฒทันตะอาสภะเสริมพลังจนกระทั่ง พระธรรมธีรราชมหามุนี เป็นบุพการีของวัดมหาธาตุ ที่ประกาศเกียรติล้นจนวันนี้ ลูกศิษย์น้อมกตัญญูกตเวทีโอกาสนี้ขอสาธุอนุโมทนาครับ ผมพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์กรมการทหารสื่อสารและนักจัดรายการวิทยุของสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกขอยุติการเสวนาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกราบนมัสการและขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับพระเดชพระคุณครับ